กระทรวงการต่างประเทศพร้อมให้ความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้คนไทยที่ต้องการเดินทางออกจากอิสราเอลและอิหร่านมีความปลอดภัย
จากสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลมีเดียว่ากระทรวงการต่างประเทศได้วางแผนช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้คนไทยที่ต้องการออกจากอิสราเอลและอิหร่านโดยรวดเร็วและปลอดภัยซึ่งในอิหร่านส่วนใหญ่เป็นแรงงานและนักศึกษาซึ่งสถานเอกอัครราชทูตได้ช่วยเหลือให้ไปพำนักชั่วคราวที่ศูนย์พักพิงที่เมืองอาโมในอิหร่านแล้ว สามสิบห้า คนและอีก สี่ คนไปที่ศูนย์พักพิงที่เมืองวานในตุรกีนอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศกำลังเร่งประสานงานให้คนไทย เจ็ดสิบสาม คนที่ประสงค์จะเดินทางออกจากอิหร่านโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะหารือกับฝ่ายอิหร่านเพื่อเร่งออก exit visa ให้ในส่วนของอิสราเอลมีคนไทยอยู่ประมาณ สี่หมื่น คนเกือบทั้งหมดเป็นแรงงานสถานเอกอัครราชทูตได้ติดตามสอบถามความเป็นอยู่อย่างใกล้ชิดส่วนใหญ่ยังต้องการอยู่ในอิสราเอลต่อไปมีเพียง สิบแปด คนที่แจ้งความประสงค์จะเดินทางกลับไทยซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟกำลังประสานงานกับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่ออำนวยความสะดวกให้ได้เดินทางกลับประเทศตามความประสงค์สำหรับผู้ที่จะพำนักอยู่ในอิสราเอลและอิหร่านต่อไปขอให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดของทางการท้องถิ่นอย่างเคร่งครัดรวมทั้งติดตามข่าวสารจากสถานเอกอัครราชทูตไทยอย่างใกล้ชิดทั้งนี้ขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและประสานให้ความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกเพื่อให้คนไทยในอิสราเอลและอิหร่านปลอดภัยและวันนี้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลโพสต์ผ่านเพจ Royal Thai Embassy ระบุว่าได้ส่งแรงงานไทยที่ต้องการเดินทางกลับประเทศจำนวน เก้า คนผ่านด่านทางบก Jordan River Crossing ทางเหนือของอิสราเอลเพื่อรอเดินทางกลับประเทศไทยโดยเครื่องบินโดยสารจากกรุงอัมมานไปยังกรุงเทพมหานครในวันนี้การช่วยเหลือแรงงานไทยเดินทางกลับประเทศไทยในครั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตได้ช่วยดูแลและอำนวยความสะดวกแก่แรงงานไทยอย่างครบวงจรทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตมีกำหนดส่งคนไทยและแรงงานไทยกลับประเทศไทยผ่านด่านทางบกอิสราเอลจอร์แดนอีกครั้งหนึ่งจำนวน สิบ คนในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์รายงาน